กัมพูชาปรับเปลี่ยนกฎด้านอายุแบบเป็นทางการไม่มีแข้งโควต้าอายุเกินในซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม เพื่อโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ หลังจากที่มีข่าวออกมาว่าซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ซึ่งจะจัดแข่งขันวันที่ ห้าถึงสิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ ซึ่งกัมพูชาเป็นเจ้าภาพจะมีการปรับเปลี่ยนกฎด้านอายุให้ใช้นักเตะรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสอง ปี และใช้โควต้าอายุเกินได้ สอง คนเท่านั้น ต่างจากซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศเวียดนามใช้นักเตะรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี และใช้โควต้าอายุเกินได้ สาม คน ล่าสุดเจ้าภาพกัมพูชาประกาศอย่างเป็นทางการให้ใช้นักเตะรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสอง ปี โดยไม่มีนักเตะอายุเกินแล้ว โดยเหตุผลหลักคือการต่อยอดทีมไปคัดเลือกแข่งขันฟุตบอลโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศฝรั่งเศส สำหรับทีมชาติไทยคือชาติที่คว้าเหรียญทองในฟุตบอลชายซีเกมมากที่สุด สิบหก สมัยรองลงมาเป็นมาเลเซีย หก สมัย